จัดการได้เลย
I'm standing here! Finish me!
มาเลยข้าอยู่ตรงนี้ ยิง
Kill me, you pricks!
ฉันจะมาฆ่าฉันสิวะไอ้พวกงั่ง มาทำไม
Hey!
เฮ้ยเฮ้ยเธอพระเจ้า โอ้พระเจ้าอย่ายิงฉันนะ อย่ายิงฉันนะ ฉันไม่รู้ว่าเธอพูดเรื่องอะไร
Stay back,
ถอย ถอยออกไป ถ้าแกไม่เข้าเธอตายแน่ ถอยไป โอ้พระเจ้าช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย help me help me ไปไป go go โอ้ย เราต้องหนีซะแล้ว ยิงก็ไม่เห็นเราหรอก ไมเคิล
Was not always a good husband,
แม้ไม่ใช่สามีที่ดี
not always a good citizen.
แม้ไม่ใช่คนที่ดี
He did not die a hero,
ก็ขอให้ เขาได้ตายอย่างวีรบุรุษ
but he was a man.
แต่เขาก็คือชายคนหนึ่ง
Our Lord
เมื่อพระองค์ยังถูกตรึงตราเขียนไว้เพื่อโจรสองคน
was crucified. So perhaps
เส้นบางที
we should not judge.
เราเองก็ไม่ควรตัดสินเขา ไมเคิล
We are born of sin,
พวกเราเกิดมาโดยบาป
die in.
และพวกเราตายด้วยบาป